เรามารู้จักเส้นชีวิตกันนะครับ เส้นชีวิตเนี่ยจะเป็นเส้นที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิตการใช้ชีวิตสุขภาพความเป็นอยู่และความเป็นไปในชีวิตของแต่ละคนนะครับ คราวนี้มาดูกันว่า เส้นชีวิตที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยจะให้ความหมายที่แตกต่างออกไปยังไงนะครับสำหรับเส้นแรกเนี่ยคือเส้นชีวิตสั้นนะครับ คนที่มีเส้นชีวิตสั้นเนี่ยก็จะมีชีวิตที่ไม่ชอบอยู่กับที่นะครับ มีชีวิตที่ ชอบเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงงาน เปลี่ยนแปลงที่อยู่หรืออะไรก็แล้วแต่จะไม่ค่อยอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งหรือว่าอยู่เป็นที่นะครับ หรือทำอะไรก็แล้วแต่จะทำได้ไม่นานนะครับ อันนี้คือลักษณะของคนเส้นชีวิตสั้นนะครับ อีกลักษณะหนึ่งก็คือลักษณะของคนเส้นชีวิตยาวนะครับ คนเส้นชีวิตยาวเนี่ยจะไม่ชอบไปไหน ชอบอยู่กับที่ทำงานก็ทำงานประจำนานๆ หรือทำงานกับใครก็จะทำงานคนนั้นอยู่นานๆนะครับ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับ ถามว่าเส้นชีวิตเนี่ย ยาวหรือสั้นบอกได้หรือเปล่าว่าอายุยาวอายุยืนหรืออายุสั้น มันบอกไม่ได้ครับ เพราะว่าหนึ่งเส้นชีวิตมีอายุถัวเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 70 ปีเท่ากันนะครับ ค่าเฉลี่ย 70 ปีนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะสั้นหรือยาวเขาก็มีอายุ 70 ปีในค่าเฉลี่ยนะครับ แต่จะเกิดอะไรกับเขาหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีดีเทลต่อไปว่ามีเกาะไหมมีเส้นตัดหรือเปล่านะครับ นั่นอาจจะเหลือว่ามีเส้นจากไหมนะครับ นั่นอาจจะทำให้ ชีวิตเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่อีกลักษณะหนึ่งก็คือความชัดนะครับ แล้วก็ความลึกความตื้นความชัดความบางของเส้นนะอันนี้ก็จะส่งผลถึงชีวิตนะครับ ถ้าเส้นที่มีความคมชัดนะครับ ชัดลึกสีสดนะฮะพวกนี้ก็จะมีพลังงานในชีวิตเยอะนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ ไม่ค่อยขี้โรคเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่เส้นชีวิตบางๆ จางๆ ไม่ค่อยจะเห็นพวกนี้ขี้โรคนะครับ ชีวิตสบายจริงนะครับ แต่เป็นคนขี้โรคนะฮะเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ คราวนี้มาดูเส้นชีวิตที่ ปลายแตกนะครับ แต่ถ้าปลายแตกเป็นลักษณะหางปลาตัววีนะครับ อันนี้ดีนะครับ หมายถึงว่า สุดท้ายแล้วชีวิตเขาเนี่ยจะพบกับความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานภายในหรือว่าเส้นหลักฐานภายนอก เพราะว่าส่วนใหญ่เส้นที่ปลายแตกเนี่ยจะเป็นเส้นหลักฐานนะครับ ก็คือหลักฐานภายในได้จากครอบครัว หลักฐานภายนอกได้จากการทำเองนะครับ แต่ถ้าแตกเป็นฝอยเป็นพู่นะครับ แตกหลาย ๆ เส้นเป็นฝอยเป็นพู่ปลายเส้นชีวิต อันเนี้ยจะบ่งบอกว่าสุขภาพตอนแก่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพลังชีวิตเริ่มหมดนะครับ